สวัสดีครับ
สวัสดีครับ เรามาสถานที่นี้นี่เขาเรียกอะไรนะพี่นัท
ที่นี่คือไบเทคบางนาครับ
ฮะวันนี้งานอะไรครับผม
ชื่องาน Big Motor Sale
ความน่าสนใจของที่นี่เราต้องบอกว่า มีอะไรน่าสนใจบ้าง
ผมว่านอกจากรถหลายรูปแบบก็จะมีความตื่นเต้นในโปรโมชั่นของรถ
อื
ที่น่าสนใจมากเห็นเดินอยู่ตรงนู้นแวบๆตอนเข้างานมา
มครับ
30 บาทออกรถได้เลยอะไรอย่างนี้ก็มี
อ๋อนี่ความน่าสนใจของงานนี้อยู่ที่ตรงนี้นะฮะมีรถ
ใช่ แต่วันนี้เราไม่ได้มาป้ายยากันเองครับเราจะให้ค่ายรถแต่ละค่าย
ฮะ ป้ายยาแทนเราเนอะ
ป้ายยากันเองเรามีเวลาให้1 นาทีต่อแต่ละค่ายรถนะครับ
ใช่ครับ ว่าแล้วไปชมกันดีกว่าครับ
ครับ
ครับ
สวัสดีค่ะและตอนนี้นะคะเราก็อยู่ที่บูธ
สวัสดีค่ะ
AJEV Bike ค่ะ
EV Bike ค่ะ
มาที่รุ่นรถกันเลยดีกว่านะคะตัวนี้ถือว่าเป็นตัวไฮไลท์ของเราเลยค่ะ
มาค่ะ ใช่เลยค่ะ
นั่นก็คือ Saber Tiger นั่นเองนะคะ
ตัวนี้มันมาพร้อมกับ2แบต2ก้อนเลยนะคะ
swap แบตเตอรี่ได้
โอ้
จะใส่ 1 ก้อนก็ได้ หรือว่าสามารถใส่ 2 ก้อนก็ได้ เรียกได้ว่าจะเพิ่มระยะเวลาในการวิ่งอ่ะใช่
ในการใช้งาน ปกติรถมอเตอร์ไซค์น้ำมันนะ บางรุ่นที่เขาเอา add ลำโพงเข้าไปอ่ะ อันเนี้ยไม่ต้องใส่ลำโพง
อ่ะ
add ลงไป เพราะว่าเขามีลำโพงมาให้นะคะ สามารถบลูทูธเปิดฟังเพลงได้เลย
ใช่ สามารถเชื่อมต่อบลูทูธได้
feel
หรือว่าใครที่แบตโทรศัพท์ไม่มีเงี้ยก็สามารถชาร์จกับรถเราได้เลย
ใช่ค่ะ ใครที่กำลังมองหารถไฟฟ้านะคะ เพราะว่าเอ๊ะ ช่วงนี้น้ำมันมันราคาแพงก็สามารถมาติดต่อที่เราได้เลย
ใช่ราคาเริ่มต้นนะคะอยู่ที่ 95,900 บาทเท่านั้นเองค่ะ
แค่ 90,000 หรือว่าแค่ 100,000 บาทมีทอนเท่านั้นเองค่ะ
ยินดีต้อนรับเข้าสู่ภายในงาน Big Motor Sale 2023 นะคะ ตอนนี้ก็อยู่กับเราค่ะบูธของอีตันนั่นเอง ดิฉันอีตันเลดี้ตีต่างค่ะ อยากจะบอกเลยนะคะว่าภายในงานนี้เนี่ยเรามีโปรโมชั่นสุดพิเศษมากมาย ไม่ว่าจะเป็นทั้งรถ MPV หรือว่า Mini MPV ก็ตามแต่ค่ะ ใครอยากได้แบบไหนสามารถมาปรึกษากับพวกเราได้เลยค่ะ เพราะว่าปีนี้เนี่ยครบรอบ 30 ปี มีโปรโมชั่นพิเศษนะคะ ในการดาวน์เริ่มต้น 30 บาทค่ะ รวมถึงผ่อนแบบเบาๆสบายกระเป๋านะคะ หรือว่าท่านไหนค่ะ อยากได้โปรโมชั่นแบบไหนทางเราจัดหนักจัดเต็มให้เลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นทั้งฟรีค่าแรง 5 ปี หรือว่า 100,000 กิโลเมตรนะคะ ยังไงก็สามารถเข้ามาติดตามพูดคุยกับพวกเราได้ภายในงาน Big Motor Sale 2023 ที่บูธของอีตันค่ะ
ค่ะ ตอนนี้อยู่ที่บูธเนต้านะคะ อันนี้เป็นรุ่นเนต้าวีค่ะ วันนี้เรามาจัดโชว์ด้วยกัน 3 สีนะคะเนต้าวีบอกเลยว่าเขาราคาดีมาก 549,000 บาทค่ะ แล้วก็เขาสามารถวิ่งได้ 384 กิโลต่อการชาร์จ 1 ครั้งค่ะ แล้วตัวชาร์จเขามีทั้ง 2 แบบเลยค่ะ ทั้ง AC BC นะคะ สามารถ fast charge ได้ แล้วก็มี Emergency Charge ให้ด้วยนะคะ ภายในรถนะคะ จอ touch screen ขนาด 14.6 นิ้วค่ะ บอกเลยว่ากว้างขวางมากและสามารถเชื่อมต่อจากมือถือค่ะ
ใช่
ขึ้นบนจอได้ด้วย ก็บอกได้เลยว่าสมมติว่าไปรับลูกหรือไปไหนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็คือสามารถนั่งดูหนังดูอะไรได้หมดเลย ผ่านจอในรถของเราค่ะ
ใช่ และตอนนี้นะคะเราก็อยู่กันที่
EVC
LEVC
ค่ะ แน่นอนว่าแบรนด์ของเราตัวนี้นะคะ เป็นรถสัญชาติอังกฤษนั่นเองค่ะ
ใช่แล้วค่ะสำหรับท่านไหนนะคะที่สนใจนะคะในเรื่องของรถไฟฟ้าบอกได้เลยค่ะว่าไม่ควรพลาดนะคะมาเจอกับเราที่งาน Big Motor Sale นั่นเองค่ะ
สำหรับท่านไหนที่มีโรงแรมรีสอร์ทของตัวเองนะคะ แนะนำเลยค่ะ ตัวนี้นะคะจะเป็นแท็กซี่ VIP นั่นเองที่วิ่งอยู่ที่ลอนดอนณเวลานี้นะคะ ต้องบอกก่อนเลยว่าตัวนี้เป็นรถไฟฟ้า
ค่ะ
100%ค่ะ มีทั้งหมดด้วยกัน 6 ที่นั่งนะคะตัวนี้
ใช่แล้วค่ะหรือว่าท่านไหนนะคะที่อยากจะได้รถยนต์ส่วนตัวเป็นรถไฟฟ้าแบบนี้นะคะด้านหลังก็มีนะคะจะเป็นรุ่น LTX5 นั่นเองค่ะซึ่งรุ่นนั้นนะคะเราก็จะมีการปรับเปลี่ยนมาทั้งหมดแล้วนะคะเป็นการ customize ให้เป็นรถยนต์ส่วนบุคคลอีกด้วยค่ะ
เป็นไงกันบ้างครับ โดนป้ายยาค่ายไหนกันบ้างหรือเปล่า
ครับ สนใจค่ายไหนพี่แนทดีกว่าสนใจค่ายไหนพิเศษหรือเปล่าครับ
มีอยู่คันหนึ่งเกือบโดนละเกือบโดนละ
<chuckles> อะไรแล้วคิดว่าจะโดนไหมเร็วๆนี้
ยังครับยัง
โอเค งานนี้ก็เป็นงานที่แนะนำสำหรับคนอยากมีรถเป็นของตัวเองฮะใช่ใช่
ใช่ ใช่ถูกต้องและ สมกับคำว่า Big Motor Sale เพราะว่าหลาย ๆ คันถูกกว่าท้องตลาดครับ
ใช่ครับ
แล้วก่อนจากกันเนาะเราให้คนอื่นเขาป้ายยาแล้ว
อ่า
เราเลยลองป้ายยาสไตล์เรา
ใช่หนึ่งอัน
ดูบ้างหนึ่งอันยังไงฝากกันด้วย อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด
<chuckles>
Subscribe
ครับ
แล้วก็คอมเมนต์มาคุยกันนะครับ
ใช่ครับผ่าน The Modernist ครับผม
เฮ้ สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับวัยรุ่นสร้างตัวนะครับ มาพบกับกระบะคอกซิ่งนะครับ Toyota Revo เครื่อง1,275 ซีซีนะครับผมเกียร์ 6 speed นี่ดูก่อนนะครับ ดูก่อน นี่กล่อง ECU Shop ด้วยนะครับ คุณไม่ต้องกลัวโรลส์รอยอีกต่อไป วัยรุ่น1,900คุณก็ไม่ต้องกลัว พร้อมกับเกียร์ 6 speed ในราคาที่ไม่โหดร้ายนะครับ แค่ 619,000 บาท โอ้โห หาที่ไหนไม่ได้แล้วแบบนี้ รีบจัดกันเลยครับ